เออคุณอาตำรวจครับผมมาส่งงานให้แล้วครับ ที่วางโทรศัพท์ หน้าเหมือนหน้าล้อเลียนนะเขียนแบบเองหมดเลย ปั้นเองหมดเลย โอเคครับ ใครจะสั่งงานก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมแพ็คใส่กล่องให้พี่สาวแล้ว วันนี้ว่าจะเป็นงานทั้งวัน แต่ต้องมาส่งงานให้งานตำรวจเลยต้องออกมา เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวต้องปรับราคากันละ โอเคครับ ชิ้นแรกผมเลยนะเขียนแบบใน ทรี ดี ปริ้นใน ทรี ดี ออกมา เป็นผลิตภัณฑ์ ใครสนใจหน้าเหมือนหน้าล้อเลียน นี่เป็นที่วางโทรศัพท์ โอเคครับ ส่งงานแล้วครับ ครับ ส่งให้แล้วนะครับ แพ็คให้แล้วครับ โอ้โห มาจากจตุจักรเลยเนี่ย นี่ครับ อยากจะได้รับงานครับ ส่งให้แล้วนะครับ คุณอาครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่า